สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะคราวที่แล้วนะคะเราก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องดุลบัญชีการชำระเงินไปแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องนโยบายการค้าระหว่างประเทศและก็การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะดู สื่อของ ดี แอล ไอ ที วี นะคะว่าเขานะคะจะอธิบายนักเรียนอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสุดท้ายของวิชาเศรษฐศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศอ่ะก่อนอื่นเรามาดูซิว่าวันนี้เราเรียนหัวข้ออะไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะเรียนด้วยกันทั้งหมด ห้า หัวข้อนะคะ หัวข้อแรกคือความหมายของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจ หัวข้อที่สองคือลักษณะของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจนะคะ หัวข้อที่สามคือข้อดีและข้อเสียของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจนะคะ หัวข้อที่สี่คือปัจจัยที่นำไปสู่การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ และหัวข้อที่ห้านะคะ องค์กรความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศอ่ะมาดูกันทีละหัวข้อเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูซิว่าความหมายการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจคืออะไรนะความหมายของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจคือการที่ประเทศตั้งแต่สองประเทศขึ้นไปเนี่ยมาทำการตกลงกันเพื่อลดหรือยกเลิกข้อจำกัดทางด้านการค้าระหว่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษีหรือไม่ใช่เรื่องของภาษีนะคะ ซึ่งการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจเนี่ยมีการแบ่งออกได้หลายระดับนะคะ มีความร่วมมือตั้งแต่ในระดับเล็กจนไปถึงระดับใหญ่นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะเรามีเป้าหมายสำคัญคือการลดอุปสรรคการค้านะคะลงเรื่อยๆและขยายความร่วมมือให้กว้างขึ้น มาดูกันค่ะว่าลักษณะการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจเนี่ยแบ่งออกเป็น ห้า กลุ่มด้วยกันนะคะ โดยระดับแรกเราเรียกว่าการค้าเสรีนะคะ หัวข้อที่สองหรือระดับที่สองคือสหภาพศุลกากร หัวข้อที่สามหรือระดับที่สามคือตลาดร่วมนะคะ และระดับที่สี่คือสหภาพเศรษฐกิจ และอันสุดท้ายคือสหภาพเหนือชาติ ลักษณะการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจข้อแรกคือเขตการค้าเสรีค่ะนักเรียน เขตการค้าเสรีคืออะไรนะคะเขตการค้าเสรีเนี่ยเป็นการรวมกลุ่มเพื่อพยายามลดภาษีนำเข้าสินค้าของประเทศสมาชิกนะคะโดยหลักๆแล้วเนี่ยนะคะนอกจากการยกเลิกภาษีนำเข้าเนี่ยยังมีการพูดถึงการยกเลิกมาตรการต่างๆที่เป็นอุปสรรคต่อการค้าระหว่างประเทศสมาชิกแต่สิ่งหนึ่งนะคะที่สมาชิกเนี่ยยังคงได้รับอิสระอยู่ก็คือการตั้งอัตราภาษีและมาตรการจำกัดทางการค้ากับประเทศนอกกลุ่มนะคะยกตัวอย่างเช่นเขตการค้าเสรีมีอะไรบ้างนะคะก็คือเขตการค้าเสรีของยุโรปหรือเขตการค้าเสรีอาเซียนนั่นเองนะคะนักเรียนน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้าง ต่อมาค่ะกลุ่มที่สองหรือขั้นที่สองเนี่ยมีการพัฒนาต่อมานะคะนอกจากจะมีการยกเว้นภาษีของกลุ่มสมาชิกเนี่ยเขายังมีการเก็บภาษีศุลกากรของประเทศนอกกลุ่มสมาชิกในอัตราเดียวกัน ซึ่งการรวมกลุ่มที่จัดอยู่ในสหภาพศุลกากรนะคะที่เห็นชัดเลยก็คือสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู นั่นเองนะคะต่อมาระดับที่สามคือตลาดร่วมนะคะตลาดร่วมเนี่ยนอกจากจะเป็นเขตการค้าเสรีแล้วก็สหภาพศุลกากรนะสิ่งที่พิเศษกว่านั้นก็คือในกลุ่มประเทศสมาชิกเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายปัจจัยการผลิตได้อย่างเสรีถ้านักเรียนเคยได้ยินนะคะจะเป็นการย้ายแรงงานจากประเทศหนึ่งของกลุ่มสมาชิกไปยังอีกกลุ่มสมาชิกนะคะยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือสหภาพยุโรปเช่นเดียวกันนะต่อมานะคะในระดับที่สี่นะคะก็คือสหภาพเศรษฐกิจนะคะสหภาพเศรษฐกิจเนี่ยก็มีลักษณะคล้ายๆกับลักษณะของเขตการค้าเสรีสหภาพศุลกากรนะคะหรือว่าตลาดร่วมแต่เขาบอกว่าลักษณะของสหภาพเศรษฐกิจเนี่ยมีความสำคัญก็คือเป็นการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจที่สมบูรณ์นะคะเพราะนอกจากจะเป็นในเรื่องของการจัดเก็บภาษีหรือการกำหนดมาตรการต่างๆแล้วนะคะเขายังเน้นเรื่องของความร่วมมือในการกำหนดนโยบายทางเศรษฐกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายการเงินและนโยบายการคลัง อันนี้ครูขอยกตัวอย่างสหภาพยุโรปที่เห็นได้ชัดเพราะว่ากลุ่มประเทศที่เป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปเนี่ยจะใช้สกุลเงินเดียวกันนะคะส่วนระดับสุดท้ายคือสหภาพเหนือชาตินะคะสหภาพเหนือชาติเนี่ยจะแตกต่างจากทั้งสี่ระดับก่อนหน้านี้ก็คือสหภาพเหนือชาติเนี่ยไม่ได้มุ่งเน้นแค่ด้านของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจอย่างเดียวแต่สหภาพเหนือชาติยังเน้นการรวมกลุ่มในเรื่องของการทหารการเงินนะคะของกลุ่มประเทศสมาชิกให้เปรียบเสมือนอยู่ภายใต้รัฐบาลร่วมกันซึ่งการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในระดับนี้นะคะยังไม่ปรากฏในปัจจุบัน หัวข้อต่อมาค่ะนักเรียนก็คือเรื่องของข้อดีและข้อเสียของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจนะคะเอามาดูก่อนอันดับแรกนะคะนักเรียนก็คือข้อดี การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจมีข้อดีอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยก็คือการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจเนี่ยช่วยส่งเสริมให้มีการค้ามากขึ้น เนื่องจากว่าการรวมกลุ่มเนี่ยเป็นเหมือนการขยายตลาดให้กว้างมากขึ้น ต่อมาเมื่อตลาดมีการขยายมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ ฐานการผลิตก็จะขยายตาม ต้นทุนที่ใช้ในการผลิตของกลุ่มประเทศนี้ก็จะลดลง เมื่อต้นทุนลดลงนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือ เราสามารถปรับปรุงและก็สามารถนำทรัพยากรมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือ ประเทศสมาชิกนะคะ มีสวัสดิการทางเศรษฐกิจและสังคมมากขึ้น แต่แน่นอนว่าการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้มีข้อดีเพียงอย่างเดียวนะคะ ข้อเสียก็มีนะคะ เนื่องจากว่าในการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจเนี่ยเขามักจะมีการกำหนดมาตรการกีดกันการค้ากับประเทศนอกกลุ่มนะคะ ซึ่งการกีดกันการค้าเนี่ยทำให้ไม่เกิดการแข่งขันเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เราไม่สามารถไปใช้สินค้าของต่างประเทศได้หรือว่าจะใช้ก็ใช้ได้น้อย คราวนี้พอกลับมาเข้าภายในกลุ่มนะคะ จะเห็นได้ว่าลักษณะการผลิตเนี่ยจะผลิตในลักษณะที่คล้ายคลึงกัน ทำให้สินค้าหรือบริการที่ผลิตเนี่ยมีความคล้ายคลึงกัน และไม่เกิดการแข่งขันทำให้ประสิทธิภาพของการผลิตลดลงนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาพูดถึงปัจจัยนะคะ ที่นำไปสู่การพึ่งพา การแข่งขัน การขัดแย้ง และการประสานประโยชน์ทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ มาดูข้อแรกเลยค่ะ ปัจจัยที่นำไปสู่การพึ่งพาทางเศรษฐกิจนะคะ การรวมกลุ่มเศรษฐกิจระหว่างประเทศเนี่ยเปรียบเสมือนการสร้างความมั่นคงให้กับกลุ่มประเทศสมาชิก ซึ่งการรวมกลุ่มให้ความมั่นคงเนี่ยยังมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการพึ่งพาโดยเฉพาะด้านการพึ่งพาทางด้านเทคโนโลยี เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเหมือนปัจจัยสำคัญนะคะที่ทำให้การผลิตสินค้าและบริการเนี่ยสามารถผลิตได้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว เมื่อเราผลิตสินค้าในระยะเวลาอันรวดเร็วเนี่ยส่งผลให้มีสินค้าและบริการออกสู่ตลาดมากขึ้นนะคะต่อมาข้อที่สองนะคะก็คือปัจจัยที่นำไปสู่การแข่งขันทางเศรษฐกิจนะคะ เมื่อเรามีการรวมกลุ่มมากขึ้นนะคะ ตลาดขยายมากขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือการแข่งขันทางเศรษฐกิจนะคะ แต่ว่าการแข่งขันทางเศรษฐกิจเนี่ยเหมือนมีข้อดี นั่นก็คือเมื่อมีการแข่งขัน มีการพัฒนานะคะ ศักยภาพและประสิทธิภาพด้านการผลิตเนี่ยสามารถถูกดึงออกมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมาอันที่สามคือความขัดแย้งทางเศรษฐกิจนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าการที่เรารวมกลุ่มทางเศรษฐกิจเนี่ยมีเป้าหมายสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการพิทักษ์ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นในกลุ่มประเทศสมาชิกนะคะ ซึ่งในบางครั้งการที่เรากำหนดมาตรการอะไรก็ตามที่มาปกป้องสิทธิ์ของกลุ่มสมาชิกเนี่ยกลายเป็นการสร้างความขัดแย้งให้กับประเทศนอกกลุ่มนะคะ เนื่องจากว่ามาตรการบางอย่างเนี่ยเป็นการกีดกันไม่ให้ประเทศนอกกลุ่มเนี่ยเข้ามาทำการค้ากับกลุ่มของเรา พอมาถึงข้อสุดท้ายค่ะ การประสานประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะคะ การที่เรารวมกลุ่มเศรษฐกิจระหว่างประเทศเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยเราเน้นเรื่องของการพึ่งพา การแลกเปลี่ยนความรู้ การแลกเปลี่ยนผลประโยชน์นะคะ นอกจากนี้เนี่ยการประสานประโยชน์ทางเศรษฐกิจเนี่ยนำไปสู่การจัดตั้งองค์กรการค้าระหว่างประเทศขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธนาคารโลกนะคะ หรือที่เรารู้จักกันดีก็คือ World Bank นั่นเองนะคะ หัวข้อต่อมาค่ะ เรามาดูเรื่องของบทบาท แล้วก็องค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งอย่างที่ครูบอกไปตั้งแต่ต้นคาบแล้วว่าหน่วยงานหรือว่าองค์กรที่มีหน้าที่นะคะ ในเรื่องของการร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศเนี่ยมีการแบ่งออกไปได้หลายระดับนะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะพูดด้วยกันสามระดับนะคะ อันแรกก็คือความร่วมมือทางการค้าระดับโลกนะคะ ความร่วมมือทางการค้าระดับทวีป และอันสุดท้ายคือการรวมกลุ่มระดับอนุภูมิภาคของประเทศไทย มาดูทีละตัวเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือองค์กรที่มีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับความร่วมมือทางการค้าระดับโลกนะคะ หรือว่า World Trade Organization หรือถ้าเราจะเรียกสั้นๆก็คือ ดับเบิลยู ที โอ นั่นเองมาดูซิว่า ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยมีบทบาทสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจหรือความร่วมมือระหว่างประเทศอะไรบ้างนะคะะมาดูนะคะ จุดมุ่งหมายสำคัญและหน้าที่สำคัญของ ดับเบิลยู ที โอ นะคะ อันแรกเลยก็คือลดอุปสรรคการค้าระหว่างประเทศสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษีศุลกากรหรือภาษีที่ไม่ใช่ภาษีศุลกากรนะคะ ต่อมา หน้าที่ที่สองนะคะก็คือแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางด้านการค้านะคะ อันที่สามคือนะคะมีการทบทวนนโยบายการค้าของประเทศสมาชิกอย่างสม่ำเสมอ ส่วนข้อที่สี่คือการเสนอแนะให้สมาชิกปฏิบัติตามพันธกรณีได้อย่างพอเพียงและตรงไปตรงมานะคะ สุดท้ายก็คือเรื่องของการประสานงานเกี่ยวกับกองทุน การกู้ยืมเงินหรือว่าองค์กรสำคัญทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ ต่อไปค่ะ เรามาดูความร่วมมือระดับทวีป ซึ่งในวันนี้เนี่ยครูจะพูดถึงการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจของทวีปยุโรปนะคะ ซึ่งองค์กรนี้นะคะก็คือ อี ยู นั่นเองนะคะ อี ยู นะคะมีวัตถุประสงค์สำคัญ อยู่สามด้านด้วยกันนะคะอันดับแรกเลยที่แบบเป็นที่เรารู้กันดีก็คือ อี ยู เนี่ยนะคะจัดตั้งขึ้นเพื่อรวบรวมระบบเศรษฐกิจนะคะความร่วมมือในการพัฒนาสังคมและการปกครองระบอบประชาธิปไตยของประเทศสมาชิกให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะต่อมาอันที่สองก็คือเพื่อยกระดับการดำรงชีวิตของประชากรชาวยุโรปให้ดียิ่งขึ้นและข้อสุดท้ายคือจัดตั้งสหภาพศุลกากรโดยขจัดอุปสรรคต่างๆทางการค้าระหว่างประเทศขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะมาในเรื่องของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในทวีปอเมริกาเหนือนะคะหรือว่าเราจะคุ้นดีในภายใต้ชื่อของ นาฟตา นะคะ นาฟตา เนี่ยมีจุดประสงค์ที่สำคัญอะไรบ้างอันที่หนึ่งก็คือแสวงหาตลาดส่งออกไปยังภูมิภาคอื่นๆนะคะอันดับที่สองก็คือส่งเสริมการจ้างงานการเคลื่อนย้ายแรงงานนะคะเพื่อที่จะผลิตสินค้าได้ในราคาถูกและมีคุณภาพและข้อสุดท้ายคือเพื่อส่งเสริมธุรกิจขนาดเล็กให้ขยายตัวและมีประสิทธิภาพสูงขึ้นต่อมาค่ะการรวมกลุ่มเศรษฐกิจในทวีปเอเชียนะคะซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมดหลักๆเลยก็คือสี่องค์กรนี้นะคะมาดูองค์กรแรกเป็นองค์กรที่นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกันดีนั่นก็คือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนนั่นเองนะคะซึ่งวัตถุประสงค์ของอาเซียนเนี่ยได้มีการกำหนดไว้ในปฏิญญาอาเซียนนะคะมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดข้อที่สำคัญสำคัญก็คือหนึ่งส่งเสริมการก้าวหน้านะคะทางด้านเศรษฐกิจนอกจากเศรษฐกิจแล้วยังมีในเรื่องของสังคมและวัฒนธรรม ต่อมาข้อที่สองคือส่งเสริมการมีเสถียรภาพนะคะสันติภาพและความมั่นคงของภูมิภาค ส่วนข้อที่สามค่ะคือการส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม ด้านความรู้และการบริหาร ข้อที่สี่นะคะส่งเสริมความร่วมมือซึ่งกันและกันในการฝึกอบรมและการวิจัยของประเทศสมาชิก ข้อที่ห้านะคะส่งเสริมความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม อันดับที่หกค่ะส่งเสริมการกำหนดหลักสูตรนะคะการศึกษาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ และข้อที่เจ็ดค่ะส่งเสริมการทำการค้ากับองค์กรระดับภูมิภาคและองค์กรระหว่างประเทศต่อมานะคะ องค์กรนี้นะคะนักเรียนอาจจะบางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อหรือบางคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อนะคะก็คือเขตการค้าเสรีอาเซียนถ้าพูดอย่างนี้อาจจะเคยได้ยินนะคะตัวย่อของเขานะคะชื่อเรียกภาษาอังกฤษของเขานะคะเรียกกันสั้นๆว่า อาฟตา อาฟตาเนี่ยนะคะมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญด้วยกันทั้งหมด สี่ ข้อนักเรียนนะคะ อันดับแรกก็คือเพื่อให้การค้าภายในอาเซียนเนี่ยเป็นไปอย่างเสรีโดยปราศจากการกีดกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษีศุลกากรหรือว่าไม่ใช่ภาษีศุลกากรรวมไปถึงการใช้อัตราภาษีศุลกากรในอัตราที่ต่ำที่สุดนะคะนอกจากนี้นะคะการรวมกลุ่มของอาฟตาเนี่ยยังเป็นการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศให้เข้ามาในภูมิภาคอาเซียนมากขึ้น วัตถุประสงค์ข้อต่อมาก็คือส่งเสริมสถานะการแข่งขันของอาเซียนให้ทัดเทียมกับกลุ่มประเทศอื่นๆและข้อสุดท้ายคือการ รับสถานการณ์เศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปของโลกนะคะซึ่งปัจจุบันนี้สถานการณ์ทางเศรษฐกิจของโลกเนี่ยเริ่มที่จะเปิดกว้างและมีความเป็นเสรีมากยิ่งขึ้นนะคะต่อมาหน่วยงานต่อมานะคะเราเรียกว่า เอเปก นะคะซึ่ง เอเปก เนี่ยก็คือองค์กรความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกนะคะมีจุดประสงค์สำคัญก็คือการส่งเสริมให้ภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกเนี่ยให้มีความก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจนะคะและก็มีการพัฒนาลดการกีดกันนะคะและกระตุ้นความร่วมมือทางการค้าและเศรษฐกิจมุ่งเน้นการเจริญเติบโตและพัฒนานะคะภายในภูมิภาคและในระดับโลกต่อมาค่ะองค์กรสุดท้ายนะคะสำหรับความร่วมมือในระดับทวีปนะคะนั่นก็คือองค์การของประเทศผู้ผลิตน้ำมันและการส่งออกนะคะ หรือว่า โอเปก นะคะโดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือการแสวงหาและรักษาผลประโยชน์ของประเทศสมาชิกผู้ผลิตน้ำมันและปิโตรเลียมนะคะ นอกจากนี้ยังพูดถึงเรื่องของการตั้งราคาน้ำมันนะคะและ สร้างความมั่นคงและมั่งคั่งนะคะ เพื่อ สร้างอำนาจต่อรองในการขายน้ำมันไม่ให้สมาชิกของกลุ่มเนี่ยถูกเอารัดเอาเปรียบจากประเทศมหาอำนาจที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเป็นองค์กรที่เบื้องต้นที่นักเรียนควรจะทราบนะคะต่อมาในหัวข้อถัดมาคือการรวมกลุ่มในระดับอนุภูมิภาคนะคะซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยได้เข้าไปเป็นส่วนร่วมหรือเป็นสมาชิก กับองค์กรนะคะในระดับอนุภูมิภาคนะคะโดยหลักๆเนี่ยนะคะก็คือ หนึ่ง ยุทธศาสตร์ความร่วมมือระหว่างกัมพูชา ลาว พม่า แล้วก็ไทยนะคะ องค์กรที่สองคือกรอบความร่วมมือเพื่อการพัฒนาอาเซียนลุ่มแม่น้ำโขงครูอยากจะให้นักเรียนให้ความสำคัญเป็นพิเศษก็คือยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจของแม่น้ำอิระวดีเจ้าพระยาและแม่น้ำโขง ซึ่งในยุทธศาสตร์นี้นะคะมี โครงการที่สำคัญสำคัญก็คือการสร้างเส้นทางคมนาคมเพื่อเชื่อมโยงประเทศสมาชิกเข้าด้วยกัน ถามว่าทำไมเขาต้องขยายหรือการพัฒนาเส้นทางคมนาคมนะคะ จุดมุ่งหมายหลักของการขยายเส้นทางคมนาคมของยุทธศาสตร์นี้ก็คือเพื่อกระตุ้น การลงทุนของประเทศอื่นนะคะ นอกจากกระตุ้นการลงทุนแล้วนะคะ เขายังมีส่วนร่วมในการพัฒนาในเรื่องของการเกษตร การท่องเที่ยวนะคะ แม้กระทั่งเรื่องของการเดินทางนะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีเส้นทางเชื่อม ค่อนข้างที่หลากหลายนะคะ ต่อมาสุดท้ายคือโครงการพัฒนาความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง อันนี้ก็จะคล้ายๆกันก็คือมีจุดประสงค์สำคัญก็คือการเชื่อมโยงประเทศที่เป็นกลุ่มประเทศสมาชิกทั้งหมดเข้าด้วยกันผ่านระบบเส้นทางคมนาคมนะคะอ่ะนักเรียนจากที่กล่าวมาทั้งหมดพอจะเห็นภาพรวมของ การรวมกลุ่มระดับอนุภูมิภาคแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ มาถึงช่วงท้ายของการเรียนในชั่วโมงนี้แล้วนะคะครูฝากให้นักเรียนเนี่ยลองนำความรู้ที่ได้จากการ
โอเคนะคะ เมื่อกี้นักเรียนคงจะได้เห็นไปแล้วเนาะคะว่าเกี่ยวกับการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจนะคะ เดี๋ยวครูขอทบทวนอีกนิดนึงว่าการค้าระหว่างประเทศของประของประเทศไทยนะคะ หรือของแต่ละประเทศเนี่ยเขานะคะมีการค้ายังไงบ้าง มาดูเลยค่ะ การค้าระหว่างประเทศนะคะ ก็คือนโยบายที่วางไว้เพื่อปฏิบัติต่อประเทศอื่นๆในการนำสินค้าหรือ ส่งออกสินค้า นำไปสู่การพึ่งพาและแข่งขัน การขัดแย้งและประสานประโยชน์ทางเศรษฐกิจในการค้าระหว่างประเทศมีสองประเภทนะคะ หนึ่งก็คือนโยบายการค้าแบบเสรีนะคะ สองก็คือนโยบายการค้าแบบคุ้มกันนะคะ นโยบายการค้าแบบเสรีก็คือไม่เก็บภาษีขาเข้านะคะ ขาออกนะคะ หรือเก็บขาออกใน เอ่อ หรือเก็บขาเข้าในอัตราที่ต่ำนะคะ ไม่มีข้อจำกัดทางการค้านะคะ ด้านอื่นๆ เช่น การกำหนดโควต้านะคะ หรือสินค้านำเข้านะคะ แต่นโยบายการ เอ่อ ค้าแบบคุ้มกันนะคะ ก็คือเพื่อคุ้มครองผู้ผลิตภายในประเทศไม่ให้เสียเปรียบ และป้องกันไม่ให้เงินตราไหลออกนอกประเทศมากเกินไปนะคะ ก็คือมาตรการคือ หนึ่ง เก็บภาษีศุลกากรขาเข้าในอัตราที่สูงนะคะ จำกัดโควต้าสินค้านะคะ นำเข้าเช่น ห้ามนำเข้าสินค้ามาขายมากเกินจำนวนที่กำหนดไว้นะคะ สาม ก็คือห้ามส่งสินค้าบางชนิดเข้ามานั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะก็ขอสรุปเพียงเท่านี้นะคะ งั้นวันนี้ก็ให้นักเรียนนะคะไปทำงานที่ครูมอบหมายด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ